มา test แล้วกัน
อ๋อมันรู้ว่าเครื่องมันแบบนั้น
ไม่รู้
มันก็ค้างสิก็เขาเล่นเกมอยู่เน็ตเขา
ไม่เห็นนะ เน็ตมันก็ช้าอยู่มันเป็นอยู่โน้ตบุ๊กมันมันช้า สี่สิบห้าหกหนึ่งสอง ไม่มีคนเอา sup ไง ไม่ค่อยเล่น support กัน ไม่มีไม่มี ก็ดูไม่เกินสิบวิจับคู่ได้ อ่ะไปดู เอา jungle ไปเปล่า อ่ะเราเอา jungle ไปยังไง กดเลยไม่เกินสิบได้แน่นอน
ไม่โม้อ่ะ ถ้ามันเกินอ่ะ
ก็ประมาณอยู่ที่สิบวิกว่าๆแหละ
โอ้มันไวมากเอาเหี้ยได้ด้วย
บอกอยู่มันไม่มีคนเล่นป่ากับโรมี่
จริงด้วย ไอ้
อ่าแล้วเราก็แล้วเราก็จะได้ support
เธออย่าเล่น sup งั้นเดี๋ยวสลับกับเขาเขาเป็น sup เธอเป็นอันนี้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เขาจะเล่นอีเฮเลน
เล่นตามตำแหน่งไป
แล้วเขาตำแหน่งอะไรวะ
carry ไง
เขาจะเล่นแวน
มาสลับกับเราก็ได้พอดีเราเราอยู่
ไม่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 
อะไร
แบนอันนี้แบนอะไร แบน
เล่น sup ไหม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เดี๋ยวเขาเล่น sup ถ้าถ้าถ้าเขาเล่น sup เธอต้องมาช่วยเขาฆ่ามันนะ
ก็ต้องเล่น carry ไงเพราะว่า carry
เอองั้นเธอเล่น carry เหรอเขาเป็น sup ให้เธอ
เดี๋ยวดูก่อนเล่นตัวดี ตัวดีเออเล่นจะขอไปแล้วกัน
เธอเล่นแวนไปสิ ไอ้เหี้ย น่าเล่นแวน เขาเล่นอะไรเธอเล่นแวนด้วยใช่ไหมงั้นเขาเล่นอันนี้ก็ได้
เออแวนมันไปกดเลย
เป็นฝ่ายเลือก
แวนมัน
สลับกับเธอไง
ตัวอะไรดีวะ
ตัวเธอเลยเธอต้องเล็งตัวที่
เตรียมเราไปแล้ววะ
เธอต้องมาเล่นตัวแทนเราอะ
สลิมเดี๋ยวจะ
เธอต้องมาเล่นตัวแทนเรา
นี่อะไรตัวแทน
อ่าพวก แท้งอ่ะพวกเลนอ่ะเลนไหนอะคือ
แครี่ไง
เออเลือกเล่นแทนเรา
ไม่ใช่มันก็ได้ ไว้เด็ดนะ skin ก็น้อย
แต่จริงเราก็ไม่มี
skin น้อยแต่ไม่น้อยลีลา
นี่โม้ย
เก่งๆไว้ก่อน
คุณเป็นฝ่ายเลือก
ไว้เล่นเป็นชาติละ
ตัวไหน
ไว้เล่น
จริงเหรอ
อืม
แต่ตัวนี้ถ้าตัวที่เขาเอามาเล่นมันไม่ฆ่าใครไม่ได้เลยนะ ไม่เข้าเลย
จะบอกเธอไงวะ support มันก็บอกอยู่ มันช่วยทีม
มันจะหัวร้อนอะเวลามัน
ฟัง
เออ
support ไว้ช่วยทีมไม่ใช่เอาไว้ฆ่า ถ้าเธอคิด
แล้วมันก็รู้สึก
ถ้าเธอคิดงั้นเธอก็ก็อย่างที่เธอพูดว่าเธอด่าตัวเองว่าเธอกาก ถ้าเธอเล่นพวก fighter อะ ถ้าเธอเล่น fighter แล้วแจกเธอก็จะโดนด่า แต่ถ้าเธอเล่นพวก support อะแจกแต่เธอสามารถช่วยทีมได้เธอก็ไม่โดนด่า อ่ะ
จริงเหรอ แต่ถ้าเขาฆ่าไม่ได้ก็มันจะไม่โดนด่าใช่ไหมถ้าเขาฆ่าไม่ได้ก็คือจะไม่โดนด่าใช่ไหม
ก็ช่วยทีมอะ เบาๆก็ไม่โดนไงถ้าถือว่าช่วยทีมแต่เธอตายแทนทีมอะเธอก็ไม่โดนด่าไงเข้าใจปะ
เธอต้องมาช่วยมันเธอต้องมาตีแทนเราไว้แบบฆ่ามันไม่ได้
แต่ถ้าเธอเล่น fighter หรือเล่น assassin เล่นป่าเนี่ยไปตายแทนเพื่อนเนี่ยเธอจะโดนด่า รู้ไว้
จ้ะ เปิดคอร์สสอนให้เมียเลยไหม
ก็บอกไม่ค่อยฟังไงก็เลยไม่อยากจะบอก
ก็ฟังอยู่
ตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมเดียวพอแล้วมั้ง
ฉันแหละแม่นที่สุด
มันร้อนเครื่องมันร้อน
มีปืนแต่ไม่มีความกล้ามันก็เท่านั้นแหละ
อะไรนะเป็น support
สตรีมอยู่ใช่ไหมเนี่ยเอาอะ เน็ตเน็ตแรงอยู่ มันยก
เฮียยิงเอ้า
สตันสตันดิ
ฉันเห็นและรับรู้
ไม่ได้หรอโอ้โห
เอาลูกไปส่งให้มันกิน
อืม หมดเสียงแล้ว ลาดเหรอเพื่อน ตันมัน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  นาคอสมานาคอสมา จะตาย มาเยอะมาเยอะสิอ้วนถอย
An enemy has been defeated.
มา
An enemy has been defeated. ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
แวนน่าจะรับ
An ally has been defeated. ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
หรือเปล่า อ้วนเฉยเฉยเฉยรัดมันรัดมันใครรัดมัน ได้ได้นะได้นะสตันอีกเลย ได้มันได้มัน ตายไม่ตายเฉย มาอันติไว้ โอ้โห หิวไงขอรัดแดงแล้วกัน
An ally has been defeated.
อ้วนมานี่ มาอยู่นี่
An ally has been defeated.
แดง รัดให้หมด อนาคตมาแล้ว เสียง เสียงเกมมันดังเกินได้แบบนี้
You have defeated an enemy.
ใต้ต่อใต้ต่อ
ล็อกเป้าหมาย
Double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
มันก็เท่านั้นแหละ
อืม โอเค ได้อยู่ได้อยู่เขาเติมเขาเติม บอกได้บอกได้เขาเติม
แสงสวย
ระวังน้ำแข็งมัน
ไหน
ก็ตาย อืมโดนแข็งน่ารำคาญมาก
บ้านไม่มีใครอยู่อ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรไปไปเคลียร์บอลกัน
An enemy has been defeated.
เอาลูกกระสุนไปกิน
An enemy has been defeated.
ไม่หรอก
Double kill. Your team has
เล่น พับจี นี่เครื่องร้อน
Ally has been defeated. Shut down.
อาวีไม่เข้า แต่พับจีแป๊บเดียว อร่อยป้อมกันป้อมมันยังไม่เกิด
Destroyed a tower.
ขโมยฟ้าลิง
นี่แหละแม่นที่สุด
ขอบัฟ ขอบัฟ มาน้ำหมด ขอขอมาน้ำหมด
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่นในตัวเอง
Your tower has been destroyed.
ไอ้ความบนทิ้งมันจะพิมพ์ อ้วน
ตายละโดน
แล้วมัน
ไหนมาลองเป็นเป้าของฉันสิ
An ally has been defeated.
An ally has been defeated.
เธออย่าไปแจกกันเดียวหรอ
แจกอะไรไม่แจก
มือปืนแต่ไม่มีความกล้ามันก็เท่านั้นแหละ
หมายถึงทีมเราไม่ได้ว่าเธอ
อ๋อ
เอ๊ะเธอก็รีบรับนี่เป็นโรคจิตหรือเปล่า
ลุยเลย
เอเจก่อน
มาบนมาบน มันจะเอากลาง มาดิอ้วนมาดิ
กลางกลาง
เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
Ultimate.
นะนะคอสมันมาเลย
นะ รัดไม่ทัน นาคอสมันไม่เท่าไหร่ นาคอสมันโยนเกมแล้วมั้ง
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
อุ้ย ขี้แตกอะคอสเจ็บทีนี้ เริ่มแรงแล้ว ปกติเล่น carry ไม่เกิดเอ้ยเล่นเกิดนี่อึดมากเลยนะ
Down.
เล่น เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
Onslaught.
ตาย
Double kill. Shut down.
ตัว shutdown เลย
An enemy has been defeated. Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ไอ้หมดทีมอะจบได้นะ
จบได้
Your team has destroyed a tower.
รอ
ไปอยู่
รอให้อันนี้มันเข้ากัน
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่นในตัวเอง
จบไม่เอ้ยได้ป้อมนี้อยู่แต่จบไม่ทัน ต่อได้ต่อได้
Has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เฮ้ยเอ้ยดาวชัดมันมา
เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
ไปล่างนะ มากลางมากลางนะ
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
ตัวหลังขอตัวก่อน
You have been defeated.
แต่ว่า
Ally has been defeated. Enemy double kill.
กูหนึ่ง
An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
ได้ป่าวะไม่ได้ว่ะ มันไล่ล่าได้
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ตายหมด
Ultimate.
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า มันก็เท่านั้นแหละ
แวนเรียก
Dominating.
แวนกับเวทอะไม่เอาเรื่อง
Your team has destroyed a tower.
ไอเอามัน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  ลงไปทีนึงละ
มาลองเป็นยา
เออ
Double kill.
เนี่ยแรงโคตรแรง
Your team has destroyed a tower.
มันคือเรารถมันเลย